สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับเต๋าทีวีพูลของคุณผู้ชมค่ะนะคะ เมื่อวานนอนกันดึกไหมคะรันนอนดึกไหมคะ ไม่ดึกมากนะคะ ก็เฉลิมฉลองกันนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับเหรียญเงินนะคะ โอลิมปิกของเรานะคะ น้องวิวนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เหรียญทอง แต่ก็เป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะคะ ของประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และก็เป็นประวัติศาสตร์ของสมาคมแบดมินตันนะรัน สูงสุดนะตอนนี้แบดมินตันนะคะ มาเรียนโอ้โหต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัวเขาคงอยากจะไปตีแบดกันนะรันเนาะเห็นน้องวิวเล่นแล้วอยากจะไปตีแบดกันนะครับตีดีค่ะออกกำลังกายแล้วแบดเนี่ยเป็นอะไรที่เหงื่อออกนะคะ ได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะ กลับมาในข่าวของเรากันต่อนะคะ อยู่กับนี่เลยนะคะ การประกวดนะคะ Miss Earth Thailand นะคะ ปีล่าสุด 2024 นะคุณผู้ชมเราได้สาวงามมาแล้ว 16 คนนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปเก็บตัวกันที่พัทยานะคะ แล้วก็จะไปลงเรือยอชต์เพื่อถ่ายรอบชุดว่ายน้ำนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราจัดโดยดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์นะคะ เจ้าของร้านเพชรสิริไทยเจมแล้วก็เจ้าของโรงแรมนะคะเอ็นสิรินะคุณผู้ชมนะคะ ปีนี้เนี่ยนะคะเราจัดมาเป็นปีที่ 5 แล้วเราส่งมา 5 ปี เราถือลิขสิทธิ์เต็มๆเนี่ย10 ปีนะคะเราจัดมาแล้ว 5 ปีไอ้5 ปีนี้นะคะเราได้มงมาแล้ว 2 ครั้งนะคะนั่นก็คือมงไฟนะคะคือน้องใบตองแล้วก็น้องโคลาเบียนะคะแต่ปีนี้เราบอกกันตรงๆว่าเราอยากได้มงใหญ่นะเราไม่อยากได้มงรองแล้วอ่ะเราอยากเป็นเอิร์ธแล้วอ่ะนะคะก็มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กับน้องๆนะคุณผู้ชมนะคะว่าใครจะได้เป็นตัวแทนสาวไทยในการประกวด Miss Earth นะคะที่จะต้องเดินทางไปประกวดที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคุณผู้ชมขานะคะ ติดตามกันได้ผ่านทางช่องวัน 31 นะคะสำหรับการประกวด Miss Earth Thailand นะคะ มากันที่ข่าวคราวของการประกวดนางงามนะคะ เมื่อวานนี้เนาะเราก็ได้อัปเดตไปเรียบร้อยแล้วนะรันเนาะว่าสาวงามจากตัวแทนของ Miss USA Michigan นะคุณผู้ชมนะคะ ได้ตำแหน่ง Miss USA ไปแล้วก็หลายคนที่เป็นตัวเต็งก็ร่วงระนาวกันไปหมดเลยนะคุณผู้ชมนะคะ สวยตกตลกได้นะคะ แต่ถามว่าเขาจะตลกมากน้อยขนาดไหนโดยส่วนตัวพี่เต๋าเฉยๆนะคะ พี่เต๋าเฉยๆกับนางงามสหรัฐคนนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้สะดุ้งไม่ได้กลัวอะไรเลยนะคะ ดิฉันเหมือนจะกลัวคนใส่ชุดสีเหลืองมากกว่านะคะเพราะสีเหลืองนี่ดูเป็นควีนมากกว่านะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะเขาสวมมงกุฎเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งเธอเป็นสาวงามจากตัวแทนจากรัฐนะคะ รัฐเดียวกับนางเคยมีคนไทยมาประกวดนางสาวไทยนะรัน และได้ตำแหน่งนี้ด้วยนะเธอรู้ไหมใคร พี่ป๊อปอาริยา เธอมาจาก Michigan นะคะ รัฐเดียวกับป๊อปอาริยาเลยนะคะมาจาก Michigan นะคะ ทีนี้เราจะมาดูสาวงามจาก Michigan นะคุณผู้ชมนะคะว่าสาวงามจากรัฐนี้เนี่ยเขาก็คว้า Miss USA เนี่ยมาเยอะมากเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะ เขาคว้า Miss USA มาเยอะมากและส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสาวผิวสีหมดเลยนะคะ แล้วเขาเป็นสาวมุสลิมนะรัน นะคะ มาที่คนแรกเลยนะคะ 1990 นะคะ 1990 คนนี้นะคะเป็นสาวผิวสีนะคะ Michigan เป็นเมืองของคนผิวสีนะลัน เป็นเมืองคนผิวสีนะคะแล้วก็เป็นเมืองในการผลิตรถยนต์นะคะรถดังๆในอเมริกาจะผลิตที่ Michigan หมดเลยนะคุณผู้ชมนะคะ คนแรก 1990 นะคะส่งไปประกวด Miss Universe นะคะได้ตำแหน่งรองอันดับ1นะคะแต่จริงๆเธอสวยกว่าที่1นะพูดตามหลักนะคะคนที่ผมฟาร่าอยู่ตรงบ่าของน้องคนนี้นะคะ คนนี้เนี่ยสวยกว่าตอนนั้นเป็นชันไปแพ้โมนาคลูฟนะคะจากนอร์เวย์นะคะก็งงเหมือนกันว่าแพ้ได้ยังไงนะคะเพราะโมนาคลูฟนี้ชุดราตรีก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้หน้าก็ไม่ได้นะคะดิฉันก็งงนะคะ ตามมาติดๆเมื่อ 90 ได้ไปแล้วนะคุณผู้ชมนะคะต่อมานะคะ 1993 นะคะคนที่ใส่โชคเพชรเนี่ยนะคะตรงคอนะคะเคนยาซัมเมอร์มัวนะคะ 1993 ปีนั้นประกวดที่เม็กซิโกซิตี้นะคุณผู้ชมนะคะแล้วเธอก็เป็นตัวแทนสหรัฐที่นะคะเข้ารอบนะคะหุ่นดีสวยนะคะเป็นสาวผิวสีเลยนะคุณผู้ชมค่ะแต่ในการประกวดปี 1993 เธอได้เสียงโห่จากประชาชนชาวเม็กซิกันเนี่ยเยอะมากรันรู้ไหมว่าเกิดจากเพราะอะไร เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะผ่านเข้ารอบแต่ว่านางงามเม็กซิโกซึ่งเป็นเจ้าภาพตกรอบแรกค่ะปีนั้นตัวแทนสาวไทยนะคะก็คือฉัตรธริกาอุบลสิรินะคุณผู้ชมค่ะนะคะคะแนนชุดว่ายน้ำได้น้อยนะคะ ชุดราตรีก็น้อยชุดอะไรก็น้อยไปหมดเลยนะคะเพราะว่าคะแนนชุดว่ายน้ำสมัยก่อนเขาจะโชว์เลยนะคะจะผ่านเข้ารอบได้ต้องมี9 2ช่องนะคะหรือก็3ช่องไปเลยนะคะนั่นเป็นการการันตีว่าคุณเข้า top 10 แน่นอนนะคะ เคนยาซัมเมอร์มัวนะคะ ก็เป็นนางงามจากดีทรอยต์ Michigan นะคุณผู้ชมนะคะมาจากเมืองดีทรอยต์นั่นแหละเมืองผลิตรถจากเมืองดีทรอยต์ Michigan นะคะคนนี้เนี่ยนะคะก็ผ่านเข้ามารอบลึกนะคะแต่ทุกรอบที่เธอผ่านเข้ามาก็จะมีเสียงโห่ด่านะคะจากเม็กซิโกนะคะ เพราะว่านางงามของเขาที่เป็นเจ้าภาพตกรอบแรกนะคะใครไปดูใน YouTube ก็จะเห็นได้เลยนะคะพอตอนประกาศประกวดประกาศ10คนสุดท้ายเสร็จปั๊บนะคะเสียงโห่ลั่นเลยนะคะนางงามเม็กซิโกหายนะคะคนต่อมานะคะนั่นก็คือสาวตัวแทนจากมุสลิมนะคะลีมาฟากี้นะคะ ลีมาฟากี้นะคะก็เป็นนางงามสหรัฐนะคะในไม่กี่คนที่ตกรอบแรกในการประกวดมิสยูนิเวิร์สนะลัน ตกรอบแรกนะคะคนที่ตกรอบแรกในการประกวดมิสยูนิเวิร์สนะคะลิมาฟากี้นะคะข่าวล่าสุดเมื่อหลายปีก่อนเห็นว่าเมาขับรถตกถนนนะลัน นะคะแล้วก็มาที่น้องคนนี้นะคุณผู้ชมนะคะก็คนล่าสุดจาก Michigan นะคะ Michigan ได้4คนถ้าเกิดเราเป็นนับเท็กซัสเนี่ยเท็กซัสก็ต้องบอกไว้ก่อนนะน่าจะมากกว่า Michigan นะคะเท็กซัสนี่ได้4ปีติดอลัน ยุค 80 อ่ะ4ปีติดกันเลย 3-4 ปีได้ติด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 กันเลยยุคต้นๆ 2000 ก็ยังได้นะคะมิสเท็กซัสนะคะก็ Michigan ก็จะเป็นสาวงามจากโซนทางเหนือเหนือนิดนึงนะคะแล้วก็ทางใต้ก็จะเป็นเท็กซัสนะคะในโซนเท็กซัสนี่ก็จะมีนางงามผ่านเข้ารอบเยอะนะคะอลาบามานะคะ เท็กซัสอาร์คันซอนะคะโอ้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะเคยมีดารานะลานประกวด Miss USA ได้รองหนึ่งมิสจากโอไฮโอก็คือคิมอะไรนะฮัลลี่เบอรี่นะคะได้รองหนึ่งนะคะปี 1986 นะคะแต่ว่าไม่ได้มาประกวด Miss Universe ที่รู้สึกว่าปีนั้นประกวดที่ อเมริกาเปล่าวะที่ปานามานะคะ อ่ะมากันต่อคุณผู้ชมนะคะคุณย่า OsmelSousa นะคะประกบแล้วกับ Miss Universe ปานามานี่ไงมาแล้วปานามานะคะเพิ่งได้ไปเมื่อประมาณ2วันที่ผ่านมานะคะหลายคนก็บอกว่าเอ้ยนี่สวยมากนะคะสวยไม่สวยไม่รู้นะคุณผู้ชมแต่รู้แต่ว่าป้าออสเมลน่าจะไปจิ้มเองนะลัน ดูจากภาพดูจากอะไรหลายๆอย่างแล้วก็น่าจะไปจิ้มเองเลยนะคะจากโซนลาตินอเมริกาปานามานี่เป็นอเมริกากลางนะคะเป็นประเทศที่มันอยู่ระหว่างทะเล2ทะเลนะคะเป็นอยู่เป็นอเมริกากลางนะคะได้ตัวแทนสาวงามเรียบร้อยแล้วนะคะก็อย่างที่บอกนะคะปีนี้นะคะสวยเท่านั้นค่ะ Beauty Queen เท่านั้นนะคะเพราะว่าออสเมลนี่นะคะจะเป็นคนดูนางงามทั้งหมดนะคะ130 ประเทศนะคะสวยไม่ตกตลกไม่ได้นะคะสวยไม่ตกตลกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นหา Beauty Queen อย่างเดียวสำหรับ Miss Universe แล้วก็ต้องฉลาดด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูยอด Follow นะคะการติดตามของนางงามแต่ละประเทศว่าใครมีมากใครมีน้อยกันสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมขานะคะมาที่โพลท้ายๆกันก่อนเลยแล้วกันนะคะโกเตมาลานะคะ 83,000 เนาะ 83,000 โคลัมเบีย 88,000 นะคะโดมินิกันรีพับลิกนะคะ 137,000 นะคะเอกวาดอร์ 176,000 นะคะเซอร์เบียนะคะ 200,000 นะคะเวเนนะคะ 224,000K นะคะฟิลิปปินส์นะคะ 244,000K เปรูนะคะ 283,000 นะคะแล้วก็ชิลี 356,000 นะคะแล้วก็ฝรั่งเศส 400,000 นิดๆนะคะอัลเบเนีย 510,000 นะคะ แล้วก็ไทยแลนด์นะคะรั้งอันดับ 2 นะคะ 597,000 เดี๋ยวเชื่อว่าไทยแลนด์น่าจะทะยานขึ้นสู่ 600,000 แล้วนะคะแล้วก็ที่เยอะที่สุดตอนนี้นั่นก็คือแคนาดานะคะ 2 ล้านนะคะคนติดตาม 2 ล้านนั่นเองคุณผู้ชมค่ะนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะคะว่าความร้อนแรงของ Miss Universe จะเป็นอย่างไรต่อไปได้ตัวแทนสาวงามจากสหรัฐอเมริกาแล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่าเซาท์แอฟริกาได้หรือยังนะคะเราไม่แน่ใจว่าเซาท์แอฟริกาได้หรือยังเดี๋ยวต้องมาดูกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะการประกวดนะคะ Miss Earth Thailand นะคะอย่าลืมติดตามทางช่องวัน 31 นะคะ เราถ่ายทอดสดผ่านทางช่องวัน 31 16 สาวงามคนไหนจะคว้ามงกุฎ Miss Earth Thailand นะคะและเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงาม Miss Earth นะคะที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะที่มะนิลานะคะต้องรอติดตามด้วยเช่นเดียวกันปีนี้ เราไม่หวังมงรองนะ เราอยากได้มงใหญ่นะคุณผู้ชมนะคะ จัดโดยดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์นะคะ เจ้าของร้านเพชรสิริไทยเจม แล้วก็เจ้าของโรงแรมเอ็นสิรินะคุณผู้ชมนะคะ ถือลิขสิทธิ์กันยาวๆไปเลย 10 ปีนะคะ ส่งมาแล้ว 5 ปีนะคะ ได้มงมาแล้ว 2 มง นั่นก็คือน้องใบตองและก็น้องคอลลาเบียนะคะ นั่นก็คือมงไฟนั่นเอง อย่าลืมติดตามนะคะผ่านทางช่องวัน 31 นะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปดูนะคะ การประกวดนะคะ การประกวด Mister International ใช่ไหมลัน มีการออดิชั่นนะคุณผู้ชมนะจาก 50 กว่าให้เหลือ 28 คนนะคะ อาจจะเป็นอย่างไรจะมีหนุ่มหล่อขนาดไหน แล้วหล่อมากที่จะส่งออกได้หรือไม่ต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ